พี่น้องเอ๋ยอย่าได้เสียแฮงได้เป็นคนนำเพิ่น คนให้คนฮอดก้นเหนียวตุ้ยจั่งแม่นคน อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สาวน้ำยืนมาที่ฟาร์มกบพ่อเขียวค่ะ มาออนซอนเพิ่นเลี้ยงกบ เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหอย เฮ็ดเกษตรผสมผสาน ส่วนวิธีการเลี้ยงในแต่ละอย่างขั้นตอนของการดูแล การจำหน่ายเป็นจั่งใดนั้น เดี๋ยวสาวน้ำยืนสิพาไปเบิงไปออนซอนนำกันค่ะ จ้ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
นี่คือพ่อเขียวที่หลายคนรู้จักคุ้นเคยทางโซเชียลอยู่ที่บ้าน
ครับ ท่าโพธิ์ศรีครับ
ค่ะตำบลท่าโพธิ์ศรีอำเภอเดชอุดม
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานี พ่อเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ครับ
เลี้ยงหยังแหน่คะพ่อ
หลักๆก็คือกบครับ
กบ
กบบานมีหอยขม หอยเชอรี่ธรรมดา เชอรี่สีทอง
ค่ะ
กุ้งฝอย
ค่ะ
กระปู
กระปูก็มี
ครับแต่แล้วก็เบิ่งกระปูก่อนครับ
หลายอย่างมาฮอดมาถึงกับพอดีพ้อกันกับเอื้อยสาวผู้น้อย นักจัดรายการวิทยุทางอำเภอน้ำยืนสาวน้ำยืนก็มีเทปอยู่ทางนั้นคือกัน
ค่ะ พอดีได้มาเยี่ยมเพื่อนนะคะ
ค่ะ
เป็นเพื่อน
อ๋อ
ก็เลยมาเบิ่งปู
เป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กันค่ะ
อ๋อแล้ว
กำลังมาเบิ่งกำลังสิมาเอาลูกปู
ค่ะเอื้อย
ค่ะ
สิว่าเอาปูไปเลี้ยง
ปูลูกหอย ค่ะ
แสดงว่าเอื้อยอยู่บ้านก็เฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ค่ะเฮ็ดเกษตรผสมผสานแล้วก็เลี้ยงกินเอง
เลี้ยงกินเองอ๋อมื้อนี้จะมาเอากระปูไปเลี้ยง
ค่ะเลี้ยงกินเองค่ะ แม่น
โอ้จ้าๆนี่พ่อเพิ่นกำลังสิจับให้เนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ
โอ
กำลังจะจับก็คือเขามีลูกแล้ว
้
ตัวนี้บ่ได้
อ๋อ เอาแบบมีลูกแล้ว
บ่ถ้าตัวนี้เอาไปบ่ได้จะตาย
มันจะตาย
เดี๋ยวไปแกงเอา
อ๋อต้องเอาแบบใดคะซั้น
เอากำลังไข่
จะกำลังไข่
แกล้งเอาลูกเขาบ่คะเอาไข่เขา
แม่น แม่นเอาลูกมันออกไว้
อ๋อๆๆๆเดี๋ยวนะต้องเอาลูกออก
ครับ
เขาจะแกล้งเอาลูกออกไว้
อ๋อเขาแกล้งใส่น้ำจั่งซี้บ่คะ
แม่น
โอ้ๆๆๆโอ้ๆเอาเข้าไปนำลูกกับลูกจั่งซี้บ่ได้ติ
เห็นบ่พุ่น
มาค่ะ
หมู่กินลูกมัน
อ๋อค่ะ แล้วเขาจะไปท้องใหม่บ่คะ
แม่น
โดนบ่คะพ่อบัดนี้
ก็บ่โดนต้องลอกคราบอีกเทื่อนึงก็จึงเริ่ม
อ๋อเขาต้องลอกคราบ
แม่น
โอ้ปูนาปูนาเนาะ
หัวหน้าค่ะหัวหน้า
อันพ่อเอามาจั่งใดเอามาแต่ไสทีแรกนั่น
เอามาแต่ศรีเมืองใหม่ครับมันเป็นปูพันธุ์พระเทพปูนาพันธุ์พระเทพ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไปซื้อเพิ่นมาตัวละ50 บาทคู่ละ100 นี่
อ๋อค่ะ เราไปจับ
ซื้อมาปีที่แล้วนี่ล่ะ
ค่ะเราไปจับเอานำทุ่งนานี่บ่ได้บ่คะ
ก็ได้คือกันแต่ว่า
มันบ่มี
มันมีแต่มันบ่แม่นพันธุ์นี้จังซี่นะ
อ๋อค่ะค่ะ จ้ะแล้วเอามาเลี้ยงจั่งใดนี่คะพ่อ
ไอ้บ่อเลี้ยงผมพุ่นเป็นบ่อดินครับอยู่พุ่น
อ๋อนี่บ่อหยังคะซั้น
ตัวนี้คือเอามาล่อขายซีเมนต์ครับ
พื้นซีเมนต์คือกัน
ครับ
ไปเอาดินลงเล็กหน่อยบอก
อ๋อ
พี่สิมีดินนิดเดียวนี่
เอาดินลงบ่คะนิดหนึ่ง
นี่ เด็ดช่องว่างที่เป็นดินนี่
อ๋อ
นี่
แล้วเอากระเบื้องให้เขาส้น
แม่นมันก็สิส่วนอยู่กับดินแม่นบ่
ค่ะ
นี่
อ๋อค่ะใส่ผักตบเพื่อ
เพื่อว่าบ่ให้น้ำเน่าเร็ว
อ๋อบำบัดน้ำเสีย
แม่น บำบัดน้ำเสีย
อ๋อค่ะ
หาผักตบนี่สิดูดกินน้ำเสียน้ำสิบ่เน่าน้ำสิบ่มีกลิ่น
ค่ะ แล้วพ่อขายโตแบบใดคะตอนนี้โตเต็มวัย
ขายตัวกำลังสิไข่ครับ ตัวเต็มวัย
โตใกล้สิไข่อ๋อ
แม่น
ราคาขายค่ะพ่อขายจั่งใด
ไอ้ตัวละ50 บาท
โตละ50 บาท
ครับคือช่วงนี้บ่ทันได้ขายผู้บริโภคนะขายเฮ็ดพันธุ์ก่อน
ค่ะ นี่ขายไปทำพันธุ์ไปเฮ็ด
ครับ
โอ้ เอาจักโตเอื้อยมื้อนี้ เอาจักโตเอื้อยสาวผู้น้อยจะเอาจักโตมื้อนี้
ลองเบิ่งก่อนค่ะ
อ๋อค่ะ
ญาติดอกเพิ่นมาเยี่ยมชมมีรถให้เพิ่นอยู่ดอก
อ๋อค่ะ
บ่เต็มที่ปานใดดอก
อันนี้ราคาเพื่อน <chuckles>
ครับราคาเพื่อนอยู่
พี่น้องพร้อมบ่แม่นเพื่อน
อืมเป็นพี่น้องอืมค่ะ
เทิงเพื่อนเทิงพี่น้อง
นี่ได้แล้วบ่คะนี่เขาโตเต็มวัยแล้วบ่คะ
เต็มไว้แล้วแต่ว่า
ประมาณจักเดือนคะที่เขาจะวางไข่ได้นี่ค่ะ
คิดว่าประมาณ6 เดือนเพราะว่าตัวนี้ก็บ่ทันเก่งปานใดเพราะแต่เริ่มเฮ็ด
อ๋อค่ะ
บ่ทันกล้าเว้าคัก
ค่ะนี่เลี้ยงมาโดนปานใดแล้วนะคะ
เลี้ยงมานี่บ่ถึงปีครับ
พี่มาทางนี้มาทางนี้มาเบิ่งทางนี้เดี๋ยวตัดมาเบิ่งเออ นี่
นี่ครับ
สาเลยนั่น อุ้ยเต็มเลยนั่น เอา
คือกลางคืนนี่มันก็สิลงมากินอาหารอยู่พี่ได้กลางคืน
ซูมเข้าไปเลย
นี่กลางคืนสิลงมากินอาหารในน้ำนี่ กลางเว้นก็
ค่ะเอาหยังให้เขากินคะ
หัวอาหารครับ
หัวอาหารหยังน้อ
ไอ้หัวอาหารปลาดุก
อ๋อ
หัวอาหารปลาดุกให้มันกิน
หว่านลงเลยบ่คะหรือว่าต้องแช่น้ำก่อน
แม่นแม่น หว่านลงเลยครับ
อ๋อค่ะ ใส่หัวอาหารกบ
หว่านลงบาดมันเปื่อยมันก็มากินเองมัน
อ๋อค่ะ โอ้เบิ่งแน่แล้วนั่น จ้ะ นี่แค่บ่อพักเนาะ ลูกค้ามาก็คือจับหม้องนี้
แม่น
อ๋อค่ะ ค่ะ
เมื่อนั้นเสียเปรียบเขาเจ้า
อืม เป็นหยัง
บัดน้องขี้เห็นใหญ่มาบ่ทันได้เฮ็ดบ่อตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เขาเจ้าไปซื้อบ้านเขาเจ้าเลือกเอา
อ๋อ
คือความเว้ากันน่ะเนาะ
ค่ะ
คู่ละ 100เขาเจ้าบ่จับเอาเจ้าเอาตัวเถิกหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เอาตัวแม่ไข่ได้หลายบาทเขาจับเอาเองเขาไปเอาอ้ยู่บ่อ <laughs> เออ
โอ ให้เขาเจ้าจับเอาเอง อ๋อ
เขาเจ้าว่ามันหาตัวเถิกบ่เห็นเขาเจ้าว่า
อ๋อ
ก็เทียจะได้เขามันอยู่ในบ่อดินเนาะบ่อบักใหญ่
ค่ะค่ะ
เขาว่ามันบ่ค่อยเห็นตัวเถิกเลยเอาแต่ตัวแม่เขาว่า
<chuckles> จั่งแม่นคักเนาะ <chuckles> เอาบ่เป็นหยังปันกันไปเลี้ยง ค่ะ อ๋อ นี่ในส่วนของกะปูเด้อพี่น้องเด้อปูนา ปูนาก็ได้เลี้ยงได้ซุมื้อนี้
อันนี้ก็บ่ทันเก่งดอกว่ามันเป็นจังได
เลี้ยงได้ พ่อไปซื้อมาแต่ไสนะคะมาที่แรก
ซื้อมาแต่ศรีเมืองใหม่ครับอำเภอศรีเมืองใหม่
เอามาจักคู่คะที่แรก
เอามา100คู่
100คู่
คู่ละ150แม่นละ100โต
เอามา100โต
เอามา100โต50 คู่
50 คู่
แม่โตละ50คู่ละ 100เขาแถม15โต
ค่ะ อ๋อค่ะ
เงิน 5,000นั่น
เอามา
เอามาเป็นปูบ่าวปูสาวนี่ล่ะกำลังไข่ๆนี่ล่ะ
ค่ะ โดนบ่บัดนี้เขามาออกลูก
เอามาได้ นี่ประมาณ8 เดือน
8 เดือน
8 เดือนนี่ก็เต็มที่เลยลูกอยู่บ่อใหญ่แห่งหลาย
โอ
ลูกมั้น
ค่ะถือว่าประสบความสำเร็จเนาะหลายคนมาเลี้ยงยากยากเลี้ยงปูเลี้ยงกระต่ายเพิ่นว่า
ถ้าเป็นบ่อคอนกรีตจากตาย ถ้าซั่วเป็นบ่อคอนกรีตเลยบ่มีดินแบบนี้
อืม ค่ะค่ะต้องเอาดินใส่น้ำ
แม่น
อ๋อค่ะ ต้องเอาดินใส่น้ำแล้วก็น้ำจักน้ำมันเลิกปานใดนี่พ่อกะว่านี่
แม่นน้ำสิล่ะ ประมาณ10 เซน
อ๋อค่ะ
เห็นบ่
ต้องเฮ็ดประมาณนี้นะคะพี่น้อง
นี่ประมาณ10 เซน10 เซน15 เซนนี่แหละ
ค่ะ แล้วก็ต้องกางสแลนให้เขาบ่คะ
แม่นแม่น
ร้อนแรงก็บ่ได้
มันหอนแห้งก็บ่ได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
เห็นบ่นั่นคือหัวอาหารหวานไว้ยามคืนได้มากินน่ะ
เขาจะกินกลางคืน
แม่นของมื้อนี้ออกกินคืน
อ๋อ ค่ะ
บ่อนี้เป็นตัวน้อยอยู่ดอกบ่อนี่
โอ้ผักหลายเด้อพี่น้อง
พันธุ์เดียวกันบ่
มันมี2,000
ตัวนี้พันธุ์ขาว
เออ บ่ถ้าใหญ่มันจังเป็นสีนั่น
อ๋อ
ถ้าตอนน้อยมันจะออกช่วงนี้
โอ้ตอนน้อยเขายังบ่ทันเป็นสีม่วง
เออ
นี่เขาเอิ้นปูนาพันธุ์พระเทพบ่
พันพระเทพ
อ๋อค่ะ
นี่เริ่มไข่แล้วนี่
โอ้
ไอ้ คันคือหมองไปซื้อเขาแนะนำเนาะถ้าสั่งทั้งเคอรี่นี่ส่วนหลายเขาสิเอาปูใหญ่ให้เฮา
ค่ะ
ปูที่เขาสิปลดระวางแล้ว
อ๋อ
บ่แม่นแนวดีเด้เจ้าผู้ซื้ออาจจะดีใจบ่ว่าได้ปูตัวใหญ่
ได้โตใหญ่ค่ะค่ะ
แต่ว่าเอามาออกลูกเกลือเสือก็ตาย
อ๋อ
พอหมองไปซื้อนี่คนรู้จักกันเขาบอกว่าเอาเป็นบ่าวเป็นสาวมันสิได้ออกลูกหลายเทื่อเขาว่า
ถ้าขัดน้อยๆนี่เนาะ
แม่นแม่น
เขาเริ่มไข่แล้วแม่นบ่คะ
แม่นแม่นใช่เนาะ
อ๋อ แม่นอยู่ดอกก็ส่ำผู้สาวเนาะ
นี่คือซ้ำนี่มันสิเริ่มแล้ว
เออ
เทื่อมันสิตัวใหญ่มันออกลูกหลายเทื่อเด้
ค่ะ
เทื่อมันสิเป็นแม่ใหญ่เลยนั่น
ถ้าแม่บักใหญ่แล้วก็สิส่ำผู้เฒ่าแล้วนะเนาะ <laughs> ออกลูกก็สิตายว่าซั่น
แม่นแม่นแม่น
เออโอ้ค่ะ นี่ๆๆๆบ่นี่ตัวใหญ่แล้วนี่
เออ
ค่ะ อุ๊ยพู้นน่ะ
นี่มันกำลังหลอกขาบนี่สีมันเปลี่ยนสีเลย
ปูปูปูค่ะปู เฮ้ย
ตัวนี้บ่หลาย
พู้นน่ะ
บ่อนไข่
เขาลอกคราบบ่ในน้ำนั่นพ่อ แม่นบ่
แม่นหรอกครับมัน
จะลงไปหลอกค่ะ
นั่นน่ะเขาจะเป็นโตคือจั่งโตอ่อนๆบ่นั่น อืม
บ่คาบตัวนี้
บ่แล้วโตอุ๊ย
นี่คาบมัน
เขากำลังลอกบ่หรือคาบ
คาบเลยแล้ว
โอ้คาบเขาอีหลี ลอกกระดองถิ้มแบบนี้เลยเนาะโอ้ ลอกกระดองถิ้มไปเลย อุ๊ย น่ะ
นี่ถ้าลักษณะนี่ไข่นี่
ค่ะ
ถ้าเอิกสวดๆแนวนี่
อืม
ถือว่ามันรุ่นเทื่อแรกมันเลยที่จังมันตัวน้อย
ค่ะ
ถ้ามันไข่หลายเทื่อแล้วมันจังตัวใหญ่มันสายหลอกคาบหลายเทื่อ
ค่ะ โอ้ เอาแต่แม่ไข่เนาะเอื้อยเนาะ <chuckles> มันจะทำไมใครไปเอ้ยคือหลายเท่านี้นี่ <laughs> เกิดขึ้น
เออ
จ้ะเดี๋ยว คุณเอามือถือมาด้วยไหม
บ่มีอยู่ เขาใส่กล่องโฟมแบบกล่องอาหารน่ะเอาใส่เขาก็อย่างหน่อยหัด
ซูมเห็นอยู่เมื่อกี้นี้ ซูมเลยนะ ถ่ายแก๊บ
อ๋อออกเลย
พ่อคะไอ้บอกวิธีเบิงตัวผู้ตัวแม่เนี่ยค่ะเป็นจังใด
นี่ครับตัวแม่มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเอาตัวผู้มาให้เบิ่ง
ใส่เบิง จ้ะ เขาแตกต่างกันหม่องใดจังใดใส่เบิงล่ะ
นี่ครับตัวแม่มันจะเป็นท้องแบบนี้นี่
นี่คือตัวแม่บ่คะ
แม่น
ท้องเขาเป็นป่านๆบ่คะหรือจังใด
อุ้ย มันทำท่าตาย
เขาจะใหญ่
เขาทำท่าตาย <laughs> เขาทำท่าตายว่าซั่น <laughs> แต่เบิ่ง
เวลาไปจับมันทำท่านิ่งกันบ่ล่ะบ้านเดี๋ยวสิเบิ่งตัวเสือกเด้อ ความแตกต่าง
ท้องป่านๆตัวแม่เนาะ ตัวผู้บัดนี้
นี่เด้มันมีโค้ยมันนี่
<laughs>
แหลมๆมันนี่
มันใส่อีหำ
เออ เขาจะเป็นแหลมๆมองหันอ๋อ
แม่น นี่เด้เห็นบ่นี่
จ้า
น้ำมันหมวกมาแล้ว
จ้า ส่วนกล้ามส่วนอีหยังเขานี่ต่างกันอยู่บ่พ่อ
กล้ามก็ต่างครับกล้ามมันสิน้อยกว่ากัน
คือ ตัวแม่จะน้อยกว่าตัวผู้
แม่นถ้า
ผู้เลี้ยงนี่จะบ่ควดหูนะเฮ้ยเนาะ
อ๋อ ค่ะ
แส
บ่ควดหูแม่นบ่
ขวดคือกันไปเบิ่งอยู่บ่อใหญ่เฮาโลด
ค่ะ
แต่ก็ออกมาคือเก่า
อ๋อ แล้วเขาผสมพันธุ์กันจังไดเขาเข้าคู่อยู่บ่คะ
แม่น เข้าคู่กันครับ
อ๋อ ผสมพันธุ์กับจับคู่คือกบดีเนาะ
โดนเด้เทื่อสิออกจากกัน
ค่ะ บ่คะ
กอดกันโดน
กอดกันโดน <laughs> กอดกันโดนจังออกจากกันอ๋อ ค่ะ แต่เบิ่งล่ะนี่ตัวแม่
พี่มันว่าจะเอาไปเลี้ยงใส่ปอกก่อนมันสิออกลูกบองสินะ
ค่ะ
ปอกใส่ผักตบไว้นี่ล่ะ
ตัวนี้กำลังหลอกขาบนี่
เดี๋ยวเขาขอผักตบตัวไปนำ
นี่ตัวแม่
เออได้อยู่
ว่าไงเฮาบ่มีผักตบบ่
เนาะ นี่ตัวแม่นะคะ
จะที่ใส่
ทองปานๆนี่เตรียมที่ไข่แล้วเพิ่นว่า
จักอันละสองสามอันพอ ให้มันขึ้นง่อยนะ
อืม
ได้มากแต่เฮาบ่อันนั้นวิปอกมันน่าจะง่อยผักตบกับอัน
ปูนา
เอาอันนั้นเอาอีทลงเนาะ
เฮ็ดจังได๋ก็ได้เพราะปูนี่มักส้น
ค่ะ
ต้องให้มีหม่องส้นมันจังอยู่
ต้องมีหมองส้นให้เขา
แม่น
สิเป็นกระเบื้องหรืออย่างอื่นก็ได้แม่นบ่คะ
แม่นเป็นกระเบื้องดีที่สุด
อ๋อ
มันสิเย็น
อ๋อค่ะต้องมีเฮือนให้เขาเนาะ
แม่น
<laughs> มุงกระเบื้องอย่างดีโอ้ยปูทันสมัย <laughs> ปูสมัยซุมื้อนี้ทันสมัย <laughs>
ได้พื้นที่จักไรนี่ที่โตเฮ็ดผสมผสาน
7 ไร่ 7 ไร่
พื้นที่
ซุ่มโตเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดอยู่นี่ประมาณ2เนาะ
อืม
2 ไร่นี่ล่ะ
เทิงเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนั่นมัน7 ไร่นะพุ่น
พื้นที่7 ไร่
แม่น
แต่ว่าเฮ็ดหม่องเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดนี่เลี้ยงปูนี่จักไร่ค่ะประมาณ2
ประมาณ2 ไร่นี่ล่ะ
ไร่อ๋อจ้ะ จ้ะเป็นเกษตรผสมผสานเฮ็ดนานำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ เดี๋ยวสิได้ขยายไปอีกเด้นี่มันแคบไปแล้วนี่ <laughs> เลี้ยงหลายอย่าง
นี่ได้จักตัว
จ้ะ
เดี๋ยวเอาตัวผู้ให้เพิ่นก่อน
อืม นี่เราก็เลี้ยง8 เดือนแต่ลูกออกหลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ ถือว่าเลี้ยงง่ายบ่คะสำหรับพ่อ
ง่าย
อ้าวบัดนี้
ถือว่าเลี้ยงง่ายอยู่แต่ว่าต้องเป็นบ่อดินเด้
ค่ะ
ถ้าเป็นบ่อซีเมนต์นี่บ่รู้จักว่ามันสิเป็นจังได
ค่ะ ถ้าเวลาเอาไปเลี้ยงเนี่ยจำเป็นบ่ว่าต้องตัวผู้ตัวแม่ ส่ำกันบ่เป็นคู่เป็นคู่ไปหรือจั่งใดคะ
ก็คิดว่าสิบ่จำเป็นแฮงดอก
ค่ะ
ก็ที่ว่าจั่งซั้นเห็นบ่คนที่เขามาซื้อเห็นบ่เว้าให้ฟังกันว่า
เขาเอาตัวแม่หลายกว่า
เขาเอาตัวเมียหลายกว่า
อ๋อค่ะ
เพราะผมก็บ่เก่งเนาะเพราะแต่เริ่มเลี้ยง
ค่ะ
ก็บ่กล้าเว้าย้านมันบ่แม่น
แต่ส่วนหลายที่เขาขายเขาจะขายผู้แม่เป็นคู่เลยเนาะอ๋อจ้ะ
ขายเป็นคู่ครับ ครับ ส่วนหลายบ่ง่ายถ่ายเขาเลือกเขาก็สิบ่ตัวเสือกหลายแม่นบ่ล่ะ
ๆแม่นค่ะ
แต่ว่าผู้เขาขายเขาเอาเป็นคู่จังซี่นะ
เราก็ขายบังคับขายเป็นคู่ไปเลยอ๋อจ้ะ
บังคับขายเป็นคู่
พ่อคะแล้วเอาไปเนี่ยเราเอาลงบ่อที่เตรียมไว้ได้เลยบ่หรือจั่ง
ได้เลยครับเพราะมันได้พักล่ะ
จะต้องเฮ็ดจั่งใด อ๋อค่ะ
นี่ถือว่าเอามาล่อขายเอามาพักแล้วนี่
อ๋อค่ะค่ะ จ้ะ ตัวผู้พ่อเลือกจั่งใดให้เพิ่น
เอาตัวนี้มันแข็งแรง
อืมค่ะ
มันบ่ นี่เห็นมันหลอกขาบใหม่
อ๋อเบิ่งจั่งใดคะเขาจะนิ่มๆบ่
นิ่ม
อ๋อนี่คือบ่ทันแข็งแรงจะบ่ให้ลูกค้าเนาะ
นี่ ตัวนิ่มๆบ่ได้เอาไปก็ตาย
อืมค่ะแต่ต้องเป็นตัวแข็งๆสมบูรณ์เต็มที่
แม่น
จั่งขายเนาะ
แม่น
โอ้ เขาจะมีอายุได้จักปีฮึพ่อฮึ
ผมบ่ฮู้คือกัน
อันนี้บ่ทันได้ศึกษาเบิ่ง
ครับบ่ได้ศึกษาผมก็พอแต่เริ่มเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ แต่ออกลูกนี่เขาออกอยู่เรื่อยๆว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ
ค่ะ อ๋อบัดที่ตอนเขามีท้องออกลูกนั่นเขาจะหลุดออกเองหรือพ่อต้องช่วยเขา
หลุดครับ
บ่
ปกติถ้าอยู่บ่อใหญ่ผมนั่นบ่
ค่ะ
ผมบ่ได้สั่นเลยเด้ผมปล่อยออกตามธรรมชาติเพราะบ่อมันกว้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วแต่มันสิอยู่นะ
ค่ะแล้วเขาออกเป็นโตเป็นหยังนี่ก็เลี้ยงไป
ครับ
จักเดือนนะคะพ่อเว้าเบิ่งหั้นว่า
ประมาณ6 เดือนครับเป็นสามารถออกลูกออกหยังได้
6 เดือนเนาะ เขาก็จะออกลูกออกหลานต่ออีก
แม่น
อ๋อจ้ะจ้ะ นั่นเจอแต่ตัวอ่อนตัวอ่อนสิสีเข้มกว่าเนาะ
แม่นครับ
<chuckles> สีม่วงเข้มเลย อืม กำลังงามเลยนั่นกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว คิดว่า <chuckles> คิดว่าว่าซั่น ได้บ่คะ เดี๋ยวเราจะเอาจักคู่มื้อนี้ให้เราจักคู่
เอาหาคู่
คู่ หนึ่งสองสามเพิ่งได้สาม คู่หนึ่งสองสามสามคู่ตัวหนึ่ง ต้องเลือกอย่างดีตัวนี่บ่แม่นจับให้จับให้เลยเด้พี่น้องคะ <laughs> เลือกอย่างดี เฮากวนเขาดูๆแบบนี้บ่เป็นหยังบ่พ่อ
บ่ครับมันมาอยู่หม่องจังซี่ล่ะ
อ๋อค่ะอุ้ยหม้องหั้นคือหลายแท้ อุ๊ยๆๆ
เบิ่งแถวตัวใหญ่ๆเพิ่นเนี่ยหาคนมาถามเพิ่นว่ามันใหญ่ปานใด
อ๋อค่ะ
พ่อพันธุ์มันเอาจักโตใหญ่ๆให้เพิ่นก่อน
ค่ะ
ก็
ศัตรูของเขามีหยังบ่
จับคือผมเลี้ยงมาบ่ทันมีครับ
บ่ทันเห็นหยังแม่นบ่
บ่ครับ
ค่ะ อุ้ยหม้องนี้หลายเลยงามๆเลยนั่น แข็งแรงแม่นยัง ลอกคราบสนั่นเนาะ
มีแต่ตัวเมียคือว่าแท้
<chuckles>
มีแต่ตัวเมีย
ค่ะ สิให้ตัวแม่หลายกว่าเด้แบบนี้ <laughs>
แม่นตัว
สิแม่นคือเขาเจ้าว่าบ่จักล่ะ <chuckles> มีแต่ตัวแม่นี่เด้ตัวผู้
เดินนี่ ได้แล้วตัว
โอ้ตัวใหญ่เลยนี่ ค่ะ ได้จักคู่แล้วนั่น
1 2 3
1 2 3 4 5แล้วเด้พ่อ
บ่สิมีแถมเพิ่นหนาเดี๋ยวนี้
อ๋อจ้ะ
สาเหตุมันนั่น
ค่ะ
แถมตัวเมียเพิ่นไป
สาวน้อย โอ้ในสวนนี่ก็ปลูกกล้วยหอมหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กล้วยมีกล้วยหอมมีกล้วยหยังแหน่
กล้วยหอมทองกับกล้วยไข่ครับ
อ๋อค่ะ
ซื้อมาแต่น้ำเย็นมื้อละ
ค่ะ เอามาปลูกมาขยายพันธุ์เองบัดนี้
ครับ ครับ
ค่ะได้เอาออกไปขายแล้วบ่คะพ่อ
ขายครับ
กล้วยกล้วย ค่ะ
ไอ้หน่วยมันยังบ่ได้ขายได้เท่าหน่อเด้
ค่ะ
หน่อที่มันขายดี
โอ้ขายหน่อ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ผมเริ่มขายหน่อแต่ปลูกปีแรกเลย
จ้ะ จ้ะ
ขายอันเขาเจ้า3 หน่อร้อย
ค่ะ อ๋อ จ้ะค่ะในส่วนนี้เป็น หอยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หอยหยังคะพ่อนี่
หอยเชอรี่สีทองครับ
อ๋อเชอรี่สีทองเลี้ยงโดนแล้วบ่คะพ่อหอย
เลี้ยงมาประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือน
นี่บ่พอพันธุ์แม่พันธุ์มันนี่
อ๋ออุ้ยไข่เขาคือหลายแท้ ขายไข่นำอยู่บ่คะพ่อ
นี่ไข่นี่พวกละ20 บาท
เอื้อยคือบ่เอาไข่ไปพ่อ
เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ย หอยเชอรี่สีทอง เนื้อเป็นสีทอง เปลือกสีทองเนื้อสีทองเนาะ
เฮ้ยตัวนี้แถวนำตัวละ10 บาท
ตัวใหญ่
แถวจักโต
ตัวละ10 บาทคือตัวใหญ่แท้คะเดี๋ยวนะตัวนี้
คนกันเอง
ตัวละเท่าใดคะพ่อขาย
เอา 100 ล่ะ
ตัวละ 10 บาท
เอา 100
ตัวละ10 บาท
ก็เอาตัวหาละ100
ขายแบบใส่ใหญ่เลยตัวละ10 บาท <chuckles> อันนี้คนกันเอง ค่ะไข่จักเขาหลอกจั่งใดนะ
ก็แกะเอาเบิ่งแล้วค่ะ
บ่
นี่เพิ่นเริ่มขุแล้วแม่นบ่นี่
แม่น
เขาเพาะเองออกกับนี่เลยบ่พ่อ
แม่น
เขากับตัวลงไปอีก
หรือจั่งใด พ่อบ่ได้เอาไปเพาะใส่ถาดคือคนอื่นเขาบ่
ไอ้แต่ก่อนเนี่ยไปพ่อที่ถาดให้มาพุ่น
ค่ะค่ะ
บาทมันหลายแล้ว
อ๋อก็ปล่อยธรรมชาติ
ก็เลยเห็นพ่ออยู่นี่บาทจังสิเอาแม่พันธุ์ไปใส่บ่อใหม่เอานะ
อ๋อค่ะพวงละ20เนาะนี่เนาะ ขายเป็นพวง
นี่คาดว่ามันต้องเป็นเถิกกับแม่ล่ะมันกอดกันอยู่แบบนี้
ใช่ๆแม่นหนูก็ว่าจั่งซั้น <laughs>
สังเกตเอาเด้อ
เขาจับคู่กันอยู่เนาะ
เออ
มันต้องเป็นผู้กับแม่ล่ะ
นี่
นี่เอาไปเลยนี่แม่นมันจะมีหน่วยหนึ่งน้อยหน่วยหนึ่งใหญ่เอื้อยแม่นถูกต้อง
เออ นี่ร้อยเปอร์
ค่ะ จับตกจับคู่ให้ไปฮอดก็ออกลูกเลยเด้นี่
นี่ ได้สี่หน่วยแล้วหามาอีก
ค่ะไหนๆจับคู่อีกมีบ่
มันจังสิบ่พลาด
บ่นี่อยู่เดียวๆเอื้อยบ่เอา เอาที่จับคู่เลยจั่งบ่พลาด
มันจับคู่หลายตัวยังมัน
เอาหยังให้เขากินคะนี่
หัวอาหาร
อาหารคือกันค่ะ
หัวอาหาร
หาปลาดุก
ปลาดุกคือกัน
แม่น
อ๋อค่ะ มีอย่างอื่นนำบ่คะ
ก็มีแต่เศษอาหารเขาไอ้ต้นมันมากที่สุดคือต้นสุรสต้นชะยานั่น
ส่วนที่ยาก
อ๋อใบชะยานำ
มากที่สุด
อ๋อค่ะนั่นเด้จับคู่เอื้อยนั่นคู่นั่นเอาเลย
เออ
เดี๋ยวจะคู่แล้ว
เอาอีกสองหน่วย ได้แปดแล้ว
เห็นบ่ที่จับคู่อยู่ มื้อนี้เอื้อยสาวผู้น้อยมาเอาไปเลี้ยง
จับมาเลยค่ะ
<laughs>
จับมาเลยเอามือค่ะแม่
หลุด <laughs> จับบ่เป็น <laughs> หาที่เขาจับคู่อยู่มันจั่งชัวร์เอื้อยว่าได้เป็น ได้ผู้แม่ไปเลย
เดี๋ยวเอาไข่ให้เราด้วยเอาไข่ใส่น้ำไป
บ่เดี๋ยวนี้เอาตัวละหาตัวนี้อร่อยหนึ่งกันบ่
แม่ ตัวนี้ว่า
บ่ทันได้อีกคู่หนึ่งเนาะ
เห็นไหมน้ำเย็นเห็นไหม
บ่ค่ะเดี๋ยวนะ
ไอ้ที่จับคู่นะ
ไม่จับ ไม่จับ
ไม่จับก็เอาตัวเมียไปเลยก็ได้ตัวผู้มันเยอะแล้วนะ
อ๋อแม่นอยู่เอื้อยนั่นน่ะเอาที่ข้างนะเอื้อยตัวใหญ่นะ
เอานั่นไง
นั่นแหละจันน่ะจับเป็นคู่อยู่นั่นเออนั่นไง โอเคนั่นถูกต้องเลยหน่วยหนึ่งใหญ่หน่วยหนึ่งน้อย
เข้ากัน
<laughs> บ่ โอ้ยงามเลยเนาะ แหน่เขาไต่อยู่นั่น เขาไต่
เนื้อก็สวยนะเนอะ
เนื้อสีเหลืองทองเหลืองอ่อนอ้าวปิดปากค่ะเขาจับขึ้นมาก็จะปิดปากเนาะ แล้วที่เขาไต่อยู่ทั้งน้ำนั่นงามหลาย งามหลายเคยกินเบิ่งแล้วบ่เอื้อย
อร่อยนะพวกหอยพวกนี้
เขาว่าแซ่บแซ่บว่าซั่นแม่นอยู่บ่
มันพลอยเขาวะ นี่ก็บ่ได้ลองกินได้นี่
เขาว่านุ่มแบบ บ่ <laughs> เลี้ยงขายอย่างเดียว
ยังแพงมันอยู่ แม่นมันบ่หลายล่ะถ้าหลายก็สิได้กินคือกันล่ะ
ค่ะ นั่นหน่วยน้อยบ่คะหรือจั่งใด
แม่น
ต้นนั้นขายจั่งใดคะ
หน่วยละ5 บาทครับตัวนี้
อ๋อต้นนั้น5 บาทหน่วยใหญ่ขึ้นมาแหน่ไซส์ละ10 บาท
แม่น
อ๋อค่ะ
บ่ปกติถ้าบ่หมู่บ่ให้นี่พ่อแม่พันธุ์มัน
ค่ะโอ้นี่บ่อนี่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์
แม่น
เพื่อนมาหาจะไปคมไข่หอยเขาแตกบ่เลย
เออ
เออเฮ้ย
ไข่หอยเขาอยู่ข้างใต้
อยู่พี่บ่โอ้ยขอโทษขอโทษลูกบ่ฮู้ป๊าดอยู่ฮอดในใต้ผ้าแบบนี้ <laughs> บ่ฮู้บ่ฮู้ เอ้ยอยู่ฮอดจั่งซี้เนาะ 20 บาทว่าซั่นได้
แต่ว่าคันเอาตัวใหญ่มันไปแม่พันธุ์มันก็จะได้ออกไข่เร็วเป็นคนใจร้อนค่ะ
มันจังทันใจ
ค่ะ
เลี้ยงแล้วเห็นผลเร็วอิหยัง
เลี้ยงแล้วอยากให้ใหญ่โลดบ่เอื้อย
แม่นแค่นั้นเอาตัวนั้นไปพี่จะเลี้ยงใส่บ่อปูนบ่อซีเมนต์หรือ
<laughs> ค่ะ
ว่าอาจจะไปเอาถัง
ขยางแบบนี้
ขยางแบบนี้
แบบนี้แล้วง่ายนี่ ได้เปลี่ยนน้ำบ่คะพ่อ
เปลี่ยน
ดนๆครับ
เปลี่ยนแบบใดล่ะนี่พ่อ
สูบออก
โอ้สูบออก
ให้นี่มาเบิ่งดนแล้วสังเกตอยู่ว่าเฮ็ดจังได๋คือบ่ออก พากันเบิ่งสังเกตแล้วบ่
บ่ค่ะ
นี่เด้ลิ้นมันนี่
แม่นทับลิ้นมันไว้
อ๋อต้องปิดผ้าแบบนี้
แม่น
เขาจังบ่ไต่ออก
ถ้าว่าสันไตออกเบิด
อ๋อเขาไต่ขึ้นมาเขาก็มาชนนี่
แม่นเชอรี่สิเก่งที่สุด
เขาจะบ่ไต่ในแนวนอนบ่คะหรือจั่งใดอ๋อ
แม่น แม่น
เฮ็ดแบบนี้นะคะพี่น้อง
ถ้าเขาไต่ไปมันก็ตกเด้
มันก็ตก
อ๋อเขาจะบ่ปีนไต่แบบนี้เนาะ
ที่แรกบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ใส่เนาะ
พู้นแล้วไปเที่ยวอยู่ข้างนอกพู้นบ่
ยามมื้อเช้าพู้น มึงติล่ะ
อ๋อ
ที่มันเอามาได้คือหมายถึงว่ามันคนละสีกับหอยม่วนนี่
ค่ะ
กำลังเก็บกลับมา
บานกลางคืนเนาะมาไต่ไฟเบิ่งเต็มอยู่นอกพุ่น
ลงจั่งซี้นะคะพี่น้องนี่เฮ็ดเพื่อบ่ให้เขาไต่ออกเนาะพับผ้าแบบนี้อ๋อ
นี่
นี่ โอ้เข้าใจแล้ว ถ้าว่าซั่นไต่ออกเบิดแม่นบ่ ใส่ผักตบบำบัดน้ำบ่เสียง่าย
แม่น
คือสังเกตน้ำแม่นบ่พ่อถ้าน้ำเขาบ่เสียเราก็บ่เปลี่ยนแม่นบ่
แม่น แม่น
อ๋อจ้ะ นี่ปล่อยผักตบเลยสบายเป็นฮ่มนำเนาะ ค่ะ
เป็นโฮมแล้วก็เป็นที่เกาะของไข่เพิ่นนำเด้
ไข่ก็เอาเว้ย
ค่ะค่ะ ค่ะเอาว่าซั่น
ไข่เอาอยู่เนาะเฮาสิรู้จักเกาะอยู่บ่วะ
วางไว้ซื่อๆเขาเจ้าว่าลอยน้ำบ่
นั่นเด้กับวิธีพอจังซั่นถ้าบ่ก็แล้ว
ไปเบิ่งเบิ่ง
เออ
ไปเบิ่ง แกะ
ต้องได้ 3 มื้อขึ้นไปนะครับนี่
ไข่หอย คะ
ให้หมายถึงให้มันแข็งให้จังแกะได้ต้องได้ 3มื้อขึ้นไป
3 มื้อขึ้นไป
แม่น
อ๋อเฮาสังเกต
บายเบิ่งครับ
อ๋อต้องบายเบิ่ง
มันสิเริ่มออกสีขาวๆเลย
อ๋อค่ะ
อย่างละ100
ร้อยเงิน
เออ
ร้อยเงินว่าซั่น อ๋อเขาเริ่มจะออกขาวๆแน่เขาแห้งเนาะ
แม่น
อ๋อแกะออกง่ายแรง
แม่น
บ่ได้ยาก อ๋อจ้ะ
บ่เกินอาทิตย์หนึ่ง ก็ฟักเลย
อ๋อจ้ะ เขาเอิ้นเป็นพวงบ่ฮึ
แม่น
พวงละ20 บาทหั่งละก็ได้เนาะ
พวงละ 20 บาท ห้างละ
เออเขาขึ้นมาวางไข่นี่เขาใช้เวลาโดนบ่คะพ่อ
คืนหนึ่งครับ
คืนเดียว
ครับคืนเดียวคือว่า
เขาไต่ขึ้นมา
ก็สิว่าคืนเดียวเนาะคือตอนแรกเขาบ่เห็นแต่ว่าตอนสองมาเขาเห็น
ค่ะ อ๋อ
แสดงว่าคืนเดียว
แสดงว่าคืนเดียวเขาก็ขึ้นมาวาง
ครับครับ
ก็ได้แล้วอ๋อค่ะ นี่แม่นบ่สมมุติว่าหม้องจั่งซี้เราบ่เห็นเนาะเขาดำๆอยู่จั่งซี้
ครับ
มื้ออื่นเช้าย่างมาเห็นแล้วจั่งซี้บ่อ๋อจ้ะ
ครับ
ตัวน้อยๆหนึ่งเขาออกจั่งใดคือได้พวงบักยาวหนึ่งเนาะ <laughs> อ่า ได้แล้ว ค่ะ
ทั้งแจกทั้งแถมมันหมู่กัน
ค่ะ บัดตานี้เราก็เอาไปใส่ตะกร้า
ครับ
ลอยน้ำไว้บ่คะ
ครับลอยให้มันอยู่เหนือน้ำนะ
ให้อยู่ในโฮมน้ำบ่คะ
ครับให้อยู่ในห่ม
อ๋อค่ะ ค่ะ นี่เนาะ คืออยู่ในบ่อนี่เนาะจ้ะนั่นเนาะเอาใส่ตะกร้าไว้เลยแบบนั้น
นั่น ครับครับให้มันอยู่เหนือน้ำ
แล้วก็หาขวดน้ำหรือหยังให้เขาลอยเหนือน้ำ
ครับ ครับ
เฮ็ดห่มเทิงๆน้ำ
ครับ
ย่านน้ำฝนถืกบ่คะ
ถ้าน้ำฝนถือปั๊บเนี่ยจาก7 มื้อสิบ่ว่ามันสิเป็น10 มื้อหรือ15 มื้อนะ
อ๋อถ้าน้ำฝนถืก
ครับ
ต้องบ่ถืกฝนนะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้แค่7 มื้อเขาก็ออก
ครับ
เต็มหนึ่งบัดนี้ ออกมาเป็นลูก
ยกเบิ่งที่ละครับ นี่เห็นบ่
ค่ะ
น้ำหากผักตบ
น้ำหาผักตบเห็นบ่คะ
แม่นเบิดครับนี่
กล่อง
บาดเบิ่งขอบพยางครับ
ขอพยางก็มี
แม่นครับ
อู้นี่เด้
นั่นแม่นเบิดเลย
นะนี่
เดี๋ยวดิไปเพิ่นก่อน
แม่นเบิดเลยค่ะนี่ นี่ แม่นเบิดเลย โต หอยหน่อย <laughs> โตหอยหน่อยเดี๋ยวเราจังเบิ่งกบ การ แพ็คส่งลูกค้า เอาทิชชู่ห้องเนาะพ่อเนาะตรงกล่องเขาแตกง่ายบ่คะ
บ่แตกไว้
อ๋อ
จักมือให้ก่อนแม่มันเป็นแน่มันเป็น
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ว่า
ถ้ามันได้ขาวแบบนี้ล่ะ
เขาจะเอาติดตัวแต่เขาจะเอาพวกตัวไปนำแล้วเขาบ่มีตัวหมามันหน่อย
เออเอามาอยู่
<laughs> เอาพวกตัวไปนำเด้อ
ที่จับใส่ถุงไปนำแล้วตบ
จ้า
นี่เด้อตอนไปบ้างเอาทางนี้ลงเด้อ
โอเคแล้วจะหากระจาดแบบนั้นใส่
ต้องบอกกันทั้งเอาลงนำ
เออ
แล้วนี่ถาดจังสันก็ได้นั่นน้อยๆก็ได้
เออ ที่เขาเป็นเงินเป็นคำเบิดเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ย่อยนะ
โอ้ยสุดยอดแล้วเอ้ยนะ
เขาเป็นเงินเป็นคำไปหมดแบบแต่ใครแต่จังน้อยเขาจะขายเปลือกมันอีกเวลาเขากินแล้ว
เออเนาะแม่นแม่นแม่นส่งสิคือจังสันแล้วหนูว่า ค่ะขายหอดไข่ขายหอดไข่ขายหอดตัวน้อย
ขายไข่แล้วก็ขายเปลือกหอยแบบนี้
จ้า โอ้เป็นเงินเป็นทองไปเบิด ค่ะ
ได้ยางเนี่ย
ถนอมมาเป็นไข่ในหิน ไข่ในบ่หิน
มองไปซื้อเขาแหงห่อแต่ละอันนี่กระดาษทิชชู่ห่
ห่อเป็นแต่ละอันเลย
อแต่ละชิ้นนี่เลยไปซื้อมาแต่ อำเภอนาเยียเนี่ยเขาจะห่อเป็นชิ้นเลย
อ๋อค่ะ
บานี่เจ้าของเอามาแล้วคิดว่าซ้ำนี่ก็ได้
ได้
มันของแตกเร็วนะ
อืมค่ะ เตรียมบ่อไว้แล้วบ่คะ
ที่มีปอกสามปอกปอกหนึ่งสีใส่ปูปอกหนึ่งสีใส่หอยกันยังไง
โอ้
สีใส่ปอก
เอาตัวไหนใส่ละเก็บปูใส่ไหม
ค่ะ
ปูได้ก็จะไปใส่ปอกหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยมันจะเบิ่งที่ว่าพี่ยามกลับมาที่เฮ็ดงานก็ไปซ่องหน้าซ่องหลัง
ปู 10 กว่าตัวนี่ละ
อืม
แล้วเปิดพัดลมก่อนฮ้อน
แพ็กปูมาเบิ่งแพ็กปูบัดนี้เอาบ่ตายบ่คะใส่แบบนี้
อืม
เจาะบ่คะ
มัน
โอ้เขามีอันนั้นอยู่โอ้บ่สนิทปานใดโอ้ใส่กล่องละโต
บ่สนิทปานดอก แม่น
อ๋อ ใส่กล่องมาเป็นขนม <laughs> แพ็กปูขายว่าเป็นขนม
คือกันมันหนีบกันนะ
คะ
กันมันหนีบกัน
สงสัยเราสิได้เฮ็ดเป็นเรื่องปูนี่เรื่องหนึ่งเลยนี่ปูกับหอยนี่เนาะ กบต่างหากแล้วนี่คลิปหนึ่งแล้วเนี่ย
อ่ะจับเลย
อ๋อ จ้ะ
เรื่องตกก็ค่อยทยอยเอาลง
บ่ได้ก้อยแล้วมื้อวานบ่ได้ลงสิได้ลงเร็วๆนี่ล่ะบ่ได้ลงดอกมื้อนี้มื้ออื่นพู้น ต้องไปเช็กเบิ่งก่อน
ให้ตัวแม่หลายกว่าอยู่ดอก
จ้ะ ค่ะพี่น้องคะเบิ่งหันนี่กะพาพี่น้องไปเบิ่งพ่อเขียวเพิ่นเลี้ยงกระปูเลี้ยงปูเนาะแล้วก็มีเอื้อยสาวผู้น้อยเป็นหมู่เพิ่นมาขอแบ่งไปเลี้ยงมีทั้งปูมีทั้งหอยเชอรี่นะคะสำหรับคลิปแรกนะคะก็ต้องขอบคุณพ่อเขียวได้หลายค่ะขอบคุณได้หลายค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ที่แบ่งปันประสบการณ์ของการเลี้ยงกระปูปูนาแล้วก็ในส่วนของหอยเชอรี่นะคะ